สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่รักในเกมฟุตบอลทุกท่านครับ วันนี้เจอเจอกับผมนัทเทพบอลอีกแล้วครับ ในรายการเทพบอลครับ ก็แน่นอนครับ เจอเจอกับนัทแบบนี้ครับ มีฟุตบอล สาม ตัวครับที่น่าเลือกมองประจำค่ำคืนวันนี้ มาฝากพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมครับ แล้วก็สำหรับพี่ๆที่อยู่ในครอบครัวเมื่อวานนี้ครับ ใครตามตัวเน้น สิบเค ของนัทก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ก็กินกันไปตั้งแต่ครึ่งแรกเลย ทางด้านของสูงคู่เบนฟิก้านั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่าครึ่งแรกจบไปเนี่ยก็ยิ้มหวานๆนะครับ รอรับทรัพย์กันแล้วนะครับ แล้วสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับสามตัวที่น่าเลือกมองครับ คู่แรกครับ นัดให้มองไปที่ศึกฟุตบอลกันโชซีรีอาอิตาลีได้เลยครับ เป็นทางด้านของนาโปลีครับ วันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนครับของทางด้านโตริโนครับสำหรับคู่นี้นัดแนะนำครับให้เลือกมองไปที่เจ้าถิ่นครับอย่างนาโปลีได้เลยครับ เพราะฟอร์มช่วงหลังของนาโปลีเองเนี่ยโอ้โหถือว่าโดดเด่นขึ้นมาแบบชัดเจนเลยครับห้าเกมหลังสุดครับไม่แพ้ให้กับใครเลย และวันนี้ยังได้เปรียบที่เล่นในถิ่นของตัวเองด้วยสถิติในบ้านเองครับก็มีความแข็งแกร่งสุดๆเลยครับมาเจอกับโตริโนที่ช่วงหลังถือว่ามีฟอร์มที่ drop และแผ่วไปเยอะพอสมควรเลยครับและปัญหาของโตริโนครับคือการออกไปเล่นในบททีมเยือนครับก็เกมล่าสุดก็เพิ่งแพ้มาให้กับโรม่าสามประตูต่อสองในบททีมเยือนวันนี้เจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของขุมกำลังนะครับก็มองว่าความพร้อมครับของด้านเจ้าถิ่นอย่างนาโปลีดูดีกว่าเยอะพอสมควรเลยบวกกับกระแสภายในเองวันนี้ครับเขามองว่านาโปลีเหนือกว่าแบบชัดเจนเลยครับก็มองว่าวันนี้ครับไม่น่าใช่งานยากของนาโปลีครับอย่างน้อยที่สุดน่าจะเปิดบ้านเฉือนเฉือนเอาชนะของทางโตริโนได้ก็ให้มองคู่แรกเนี่ยไปที่เจ้าถิ่นอย่างนาโปลีได้เลยครับคู่ที่สองครับให้มองไปที่ลาลีก้าสเปนกันได้เลยครับเป็นทางด้านของบาร์เซโลนาครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมายอร์กาสำหรับคู่นี้ครับนัดมองว่ากระแสภายในของบาร์เซโลนาเองไม่ค่อยสวยครับให้มองไปที่ทีมเยือนอย่างมายอร์กาได้เลยครับผลงานของบาร์เซโลนาเองช่วงหลังเนี่ยถึงจะมองว่าโดดเด่นครับเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องผลิตสกอร์ได้แบบเป็นกอบเป็นกำแต่เกมนี้ครับบาร์เซโลนาได้เปรียบที่เล่นในบ้านก็จริงครับแต่เมื่อเปรียบเทียบจากกระแสภายในแล้วที่บังคับให้ต้องเอาชนะด้วยสกอร์ห่างอย่างน้อยสองประตูกับมายอร์กาที่ฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าทำได้ดูดีเช่นเดียวกันห้าเกมหลังสุดแพ้ไปเพียงหนึ่งเกมเท่านั้นเองและเกมล่าสุดยังเรียกความมั่นใจด้วยการเปิดบ้านเอาชนะทางด้านอันดับสองของตารางในลาลิก้าสเปนอย่างคิโรนาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์เกมวันนี้ครับนัดเชื่อเหลือเกินครับว่ามายอร์กาเองจะสู้กับบาร์เซโลนาได้อย่างสนุกเลยถึงขุมกำลังจะดูเสียเปรียบครับมาตรฐานฟุตบอลดูด้อยกว่าแต่นั้นมองว่าแย่ที่สุดครับของมายอร์กาในวันนี้จะแพ้บาร์เซโลนาไม่เกินหนึ่งประตูให้เลือกมองไปที่มายอร์กาได้เลยครับคู่ที่สามครับให้มองไปที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษได้เลยครับเป็นทางด้านทีมโซนโซนท้ายตารางอย่างเชฟฟิลด์เวนเดย์ครับวันนี้จะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนทีมอันดับที่สามอย่างลีดยูไนเต็ดครับสำหรับคู่นี้ครับนัดให้เลือกมองไปที่ทีมเยือนอย่างลีดยูไนเต็ดได้เลยครับถึงผลงานช่วงหลังของเชฟฟิลด์เองครับจะดูดีก็ตามแต่ครับเก็บชัยชนะมาได้สี่เกมติดบวกกับสถิติในบ้านครับที่ไม่แพ้ใครเนี่ยมาถึงห้าเกมแล้วแต่นัดมองว่าวันนี้การที่เจอกับลีดนะครับต้องบอกว่าคุณภาพฟุตบอลของลีดดูดีกว่าจริงและผลงานของลีดเองครับในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษก็ถือว่าทำได้ดูดีและก็โดดเด่นเช่นเดียวกัน วันนี้ครับเมื่อเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของกระแสภายในแล้วครับนัทยังมองว่าค่อนข้างที่จะเอ็นเอียงไปทางด้านของลีดยูไนเต็ดครับนัทมองว่าวันนี้ครับลีดจะบุกไปเก็บสามแต้มจากเชฟฟิลด์เวนเดย์และหยุดสถิตินะครับของเชฟฟิลด์เวนเดย์ที่ทำมาได้ดีแบบต่อเนื่องได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนวันนี้ตัวที่สามครับให้เลือกมองไปที่ลีดยูไนเต็ดได้เลยครับและนี่คือสามตัวจี๊ดครับประจำหน้าช่องเทพบอลวันนี้ครับใครชอบตามมาได้เลยส่วนใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็ร่วมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับส่วนทางเข้าครอบครัวครับแนวทางเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องครับเดี๋ยวนัดปักหมุดนะครับทางเข้าครอบครัวไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วฝากกดแชร์กดไลค์นะครับแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันเยอะๆสำหรับวันนี้ครับนัดเทพบอลขออนุญาตลาไปก่อนเจอเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ